สวัสดีค่ะ ครูศิลป์นะคะจาก Sandy โยคะค่ะ วันนี้จะมาชวนผู้สูงวัยมายืดเหยียดร่างกายด้วยท่าโยคะแบบง่ายๆกันนะคะ วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือเชือกนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่มีเชือกแบบครูนะคะ สามารถใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กๆได้นะคะ เราจะยืนแยกเท้าให้กว้างประมาณช่วงสะโพกก็พอ กดน้ำหนักที่เท้าให้ดี แล้วให้เราจับเชือกให้กว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่และยืดแขนออกไปด้านหน้าให้ตึง หายใจเข้าลึกๆแขนตึงศอกตึง มองไปด้านหน้าไว้หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าให้เรายกแขนขึ้นมาให้ตึงเลยค่ะ เงยหน้ามองที่มือ หายใจออกให้เรากดคางก้มต่ำมองที่เท้าไว้ หายใจเข้าหน้ามองตรง หายใจออกให้เรายืดตัวไปด้านขวาให้สีข้างซ้ายตึงมองซ้าย ดึงกลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกยืดไปด้านซ้ายให้สีข้างขวาตึงมองขวา ดึงกลับมาตรงกลางหายใจเข้าลึกๆยืดสะโพกไปด้านหลัง ยืดแขนออกไปด้านหน้าจนเราตึงที่สะโพกต้นขา หายใจเข้าดึงกลับขึ้นมาเงยหน้าศอกตึงมองที่มือ หายใจออกให้เรากดคางก้มหน้ามองเท้า หน้าตรงหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยืดตัวไปด้านขวาให้สีข้างซ้ายตึงมองซ้าย ดึงกลับมาตรงกลางหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยืดไปทางด้านซ้ายสีข้างขวาตึงมองขวา ดึงกลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกให้เราค่อยๆดึงสะโพกไปด้านหลังยืดแขนออกไปให้ศอกตึง สะโพกตึงหลังตึงแล้วพอ ดึงกลับขึ้นมาตรงกลางหายใจเข้าเงยหน้า หายใจออกกดคางก้มหน้า หน้าตรงหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยืดตัวไปด้านขวาให้สีข้างซ้ายตึงมองซ้ายแล้วค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งดึงกลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกยืดตัวไปด้านซ้ายให้ตึงมองขวา หายใจเข้าค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งดึงกลับมาตรงกลางช้าๆหายใจเข้า หายใจออกยืดสะโพกไปด้านหลัง ยืดแขนออกไปด้านหน้า หลังตึงศอกตึงสะโพกตึงแล้วค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งดึงกลับขึ้นมาตรงกลางช้าๆหายใจเข้า หายใจออกให้เราค่อยๆคลายลดมือลงที่นี้เราจะแยกเท้ากว้างกว่าสะโพกเรา หายใจเข้ายืดแขนออกไปด้านหน้าให้ศอกตึง หายใจออกบิดตัวไปด้านขวาให้ตึงมองมือ กลับมาตรงกลางหายใจเข้าค่ะ หายใจออกบิดตัวไปด้านซ้ายให้ตึงมองที่มือไว้ กลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกลดมือลง ยืดแขนออกไปด้านหน้าหายใจเข้าศอกตึง หายใจออกบิดตัวไปด้านขวาให้ตึงมองที่มือ ดึงกลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางด้านซ้ายให้ตึง กลับมาตรงกลางหายใจเข้าค่ะ หายใจออกคลายลง หายใจเข้ายืดแขนศอกตึง หายใจออกบิดตัวไปด้านขวาให้ตึงทีนี้มองมือแล้วค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปด้านซ้ายให้ตึงมองมือแล้วค้างไว้สาม สอง หนึ่งกลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกให้เราค่อยๆคลาย คลายมือขยับเท้าสองข้างของเราเข้ามา มือแตะไว้ที่เอวนะคะให้เราแยกเท้าเล็กน้อยนะหายใจเข้าเกร็งหน้าท้องเขย่งเท้าขึ้นมา หายใจออกวาง หายใจเข้าเขย่งเท้าให้สูงหายใจออกวาง หายใจเข้าเขย่งเท้าให้สูง หายใจออกวางค่อยๆนั่งลงไปที่เก้าอี้ของเรานะคะทีนี้ให้เรายกเท้าขวาขึ้นมาเอาข้อเท้านะคะวางเหนือเข่าด้านซ้ายเล็กน้อย มือขวาสอดเข้ามาตรงกลางหายใจลึกๆหลังยืดให้ตรง หายใจให้เราค่อยๆพับตัวลงไปมือแตะไว้ที่หน้าแข้งซ้ายเราไว้ ตึงหลังตึงสะโพกแล้วค้างไว้หายใจเข้าออกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งดึงลำตัวขึ้นมาช้าๆหายใจเข้า หายใจออกคลายเท้า เท้าซ้ายยกขึ้นมาค่ะเอาข้อเท้าวางเหนือเข่าขวาเล็กน้อย มือซ้ายสอดเข้ามาตรงกลางหายใจเข้าลึกๆยืดหลัง หายใจออกพับตัวลงไปมือสองข้างแตะไว้ที่หน้าแข้งขวา สะโพกตึงหลังตึงแล้วค้างไว้หายใจเข้าออกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆดึงลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆหายใจเข้า หายใจออกคลายเท้ามือวางไว้ที่ต้นขาให้เราค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆช้าๆ สุดลมหายใจเข้าลึกๆท้องพองอกขยายขึ้นมา หายใจออกเขมวท้องแล้วสูบสะดือดึงกลับเข้าไปด้านใน หายใจเข้าลืมตายืดแขนขึ้นมาศอกตึงมือชิดติดกัน ลดมือลงมาที่อกหายใจออกช้าๆค่อยๆลดหน้าผากก้มต่ำลงมา ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ